โหบรรยากาศ
これももみじもみじ。この川も見て。
โอ้โห
こっちは全部赤くなって、とても綺麗になる。
ก็จะเป็นต้นโมมิจินะคะหมดเลยแต่ตอนนี้ใบไม้ยังไม่เปลี่ยนสีเขาก็ ยังเป็นสีเขียวอยู่นะคะ แต่ถ้าเปลี่ยนทีนี้จะสวยมากเลยค่ะ อันนี้เป็นสวนใหญ่ สวนสาธารณะสวนใหญ่ของคาชิวาซากินะคะ ดู น้ำไหล ดูบรรยากาศแบบ ร่มรื่นมากเลยค่ะ
大きい。
ใหญ่กว่าสวนสาธารณะ ใหญ่กว่ายาฮิโกะ ฝนตกโอ้โหน้ำตก บรรยากาศชุ่มฉ่ำนะคะ นี่ถ้าใบไม้แดงน่าจะสวยดีนะคะเดี๋ยว
これみんな赤くなるよ。みんなもみじ。
อาจจะมาอีกรอบนึง นี่คือต้นเมเปิลหมดเลยนะคะ โอ้โหเขียวมากเลย จนนึกว่าสปริงนะคะ สวนแบบ เมเปิลใบโมมิจิทั้งนั้นเลยอ่ะ น้ำตกอ่ะเดี๋ยวเราจะมาอีกรอบในช่วงฤดูใบ ช่วงเปลี่ยนสีนะคะ มุมนี้สวยมากเพื่อนน้ำตก
綺麗だね、みーちゃん。
ใช่ น้ำตกที่สวย เราเดินเล่นน้ำตกตั้งนานนะกว่าจะขึ้นมาถึงบนนี้นะคือสวนใหญ่มากเห็นเพื่อน นี่ฮะ
うん。
โน่นเด็กๆเล่นกันฮะ สนามเด็กเล่นก็มีจ้ะ รถจอดด้านโน้นค่ะ พาลูกพาหลาน มาปล่อยพลัง กันค่ะ นั่นคือแผนที่โอ้โหใหญ่มากนะ นี่ก็จะเป็นสนามนะโอ้โหเล่นได้ ฟูจิตอนที่เขายังไม่ออกดอกนะเพื่อนเขามีลูกด้วยนะคะ คล้ายๆถั่ว
藤棚って棚ってトゥーですか。
นี่คือต้นของเขาเนี่ยนี่
藤の棚です。あ、お母さんと子供。
อันนี้เป็นต้น อะไรแปะกล้วยนะคะแต่ยังไม่เหลืองค่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูจุดที่แบบว่าเห็นเมืองทั้งเมืองอะนะ ของเมืองคาชิวาซากิ เดี๋ยวท่านจะได้เห็นภาพ เมืองทั้งเมืองของคาชิวาซากินะคะ อาบนาย ลุงปีน เราต้องปีนขึ้นไปขนาดนี้นะคะถึงจะได้เห็น แต่ก็อาจจะตกลงมาแขนหักขาหักแล้วกัน
あ、見えたわ。ほとんど同じだわ。
เราก็ขึ้นมาได้กันเพื่อน คือเมือง คาชิวาซากิ อันนี้เราก็เดินมาอีกฝั่งหนึ่งนะคะ อันนี้เป็นต้นซากุระทั้งหมดเลยนะคะ ตอนฤดูใบไม้ผลิน่าจะ สวยงามน่าดูเลยค่ะ ต้นซากุระ
と、眩しいけど、綺麗。
ยังมีเสียง จักจั่นอยู่นั้นเพื่อน ความร้อนยังไม่หมดไปนะ วันนี้ก็อุณหภูมิประมาณ20กว่าองศานะแต่ไม่ถึง30ช่วงกลางวันนะ ว่าแล้วเชียวเหม็นอะไรเพื่อน เหม็นในแป๊ะกล้วยเนี่ยค่ะเห็นไหมลูกเหลืองๆเต็มเลย เดินเดินมากลิ่นคุ้นๆนะคะ
これか。
ลูกแป๊ะกล้วยเต็มพื้นเลยเพื่อน มันจะมีกลิ่นเหม็นนะก่อนที่มันจะ เป็นลูกๆใช่ไหม
うん。
แล้วเนื้อมันจะเปื่อยๆมันจะเหม็นมาก เหม็นอารมณ์ประมาณ
誰も拾わないね。
ขี้อ่ะ
うんこの匂いか。
ก็
匂いが。臭いね。
ลุงบอกกลิ่นเหมือนขี้อ่ะความรู้สึกแล้วก็ไม่เหมือนกันนะเพื่อน เหม็นมากเลย ต้นใหญ่ แถวนี้ก็จะมีต้นโอ๊กค่ะ พอเห็นลูกมันเนี่ยร่วงเต็มเลยนะ
ほら、いっぱい落ちてる。この木どんぐり。
ต้นโอ๊ก ภาษาญี่ปุ่นเรียก นิฮงโกะ
どんぐり。
ดงกุริฮะ กระรอกกินนะคะ
そうそう、リスが食べるわ。
กระรอกกิน มีสวนต้นไผ่ด้วยค่ะ อันนี้เป็นต้นสนชนิดหนึ่งค่ะ ที่มีเยอะในบริเวณนี้นะคะเขาถึงเรียก ชื่อสวนสาธารณะ เป็นชื่อต้นนี้นะคะชื่ออากามาสึ ต้นอากามาสึนะคะ ต้นสนอากามาสึ สวนนี้จึงมีชื่อว่าอากามาสึ โคเองหรือสวนสาธารณะ อากามาสึ ตั้งอยู่ที่ อำเภอคาชิวาซากิจังหวัดนีงาตะ ค่ะ มอสเต็มไปหมดเลยนะคะบริเวณนี้นะคะ เขียวๆชอุ่ม ต้น อากามาสึ เป็นต้นสนที่เห็ดมัตสึตาเกะนะคะที่เห็ดแพงๆนะคะ มันออก จากรากต้นนี้ลุงบอกค่ะ ก็จะมีชื่อคล้ายๆกันเนาะ เราก็มาถึงสะพานที่เราถ่ายรูปครั้งแรกนะเพื่อนๆนี่ค่ะ กำลังจะออกจากบริเวณนี้ไปนะคะบ๊ายบายนะคะ
あ、いいか。
ก็เป็นสวนสไตล์ญี่ปุ่นนะคะ นี่นะคะ
でも、お水がないですね。
ลุงบอกไม่มีน้ำ ส่วนสไตล์ญี่ปุ่นก็มีคนรวยท่านหนึ่ง ท่านเศรษฐีท่านหนึ่งมาสร้าง ไว้ให้เดินเล่นนะคะ ดีจังเลย อาริกาโตนะคะขอบคุณนะคะ นี่ค่ะ เขาน่าจะเตรียมไว้สำหรับช่วง ฤดูใบไม้เปลี่ยนสีหรือเปล่าเพื่อนรีบ ซ่อมแซมทำให้มันสวยงามเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคนมา เที่ยวอย่างแน่นอนนะคะ
こんなの作ってるんだ。これ。
จ้าโคโย คือหรือ
ほら、用意してるわ。
นี่ค่ะน่าจะสวยมากเลยนะ โอ้ยเดี๋ยวมาเดี๋ยวมา